You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องนะครับ เย้โอ้โหก็ห่างหายไปนานนะฮะกับรายการเล่าเรื่องนะครับผมโดยรายการเล่าเรื่องนี้นะฮะเป็นรายการที่นะครับผมจะเอา topic หรือว่าประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในช่วงนั้นๆนะฮะเอามาเล่าเอามาพูดคุยให้ฟังกันนะครับผมเช่นกันกับตอนนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆล่าสุดเมื่อตะกี้นี่เลยนะฮะประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีที่แล้วนี่เองนะครับผมสโมสรอาร์เซนอลก็ประกาศ official ออกมาแล้วว่าต่อสัญญาเอลเนนี่เพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหสำหรับผมนะผมมองว่าถือว่าเป็นเป็นข่าวที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็ เป็นข่าวที่ผมรู้สึกพอใจแล้วก็หลายคนควรที่จะยินดีกับข่าวนี้มากๆนะครับผมแล้วก็เนื้อหาจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันได้ในคลิปนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับผมก็พี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันนะฮะก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมเออนะครับฝากไว้ด้วยนะ โอ้โหทุกคนเมื่อตะกี้นี้นะฮะอย่างที่ได้บอกไปนะครับผมประมาณช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะครับผมอาร์เซนอลนะฮะก็มี segment ออกมาประกาศ Official ว่าเพิ่งต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ออกไปเพิ่มอีกหนึ่งปีเอออีกหนึ่งฤดูกาลหนึ่งปีนะครับผมจนถึงฤดูกาลที่เอ่อปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมซึ่งต้องบอกว่า เฮ้ยสำหรับผมเนี่ยเอามุมมองของผมก่อนนะผมพอใจมากๆมากๆกับข่าวนี้นะครับผมเพราะอะไรนะครับคือหลายคนผมเห็น feedback เหมือนกันนะฮะทั้งจากแฟนบอลต่างประเทศแล้วก็แฟนบอลชาวไทยบางท่านนะฮะที่อาจจะมองว่าเอ้ย เอ้ย ต่อทำไมไม่ควรต่อหรือเปล่าเพราะว่าเอามาก็ไม่ค่อยจะใช้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างตอนนี้ก็มีจอร์จินโญ่แล้วด้วยก็เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมันจะทับตำแหน่งแบบถ้าเกิดยังเก็บไว้เนี่ยมันจะทับตำแหน่งกันกันเปล่าๆใช่ไหมยิ่งซัมเมอร์ก็มีข่าวว่าจะไปเอาตั้งเตะกองกลางตัวรับเพิ่มอีกอย่างเดแคนไลท์หรือว่าไคเซโดก็มีประเด็นว่าเอ้ยแล้วทำไมจะไปต่อทำไมล่ะมันจะไม่คุ้มหรือเปล่าเสียเงินฟรีหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งสำหรับผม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 ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับผมมองว่ามันมีข้อดีอยู่เยอะมากๆในการต่อสัญญาครั้งนี้นะครับคือเอลเนนี่อ่ะแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาดูบทสัมภาษณ์ของเอลเนนี่ก่อนกันก่อนกันแล้วกันนะครับผมก็อาร์เซนอลนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอาร์เซนอลนะฮะก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเพิ่งมีการประกาศ Official ออกมาเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับบอกว่าก็ได้ต่อสัญญาเอลเนนี่ออกไปนะครับผมก็ปัจจุบันนะเอลเนนี่เนี่ยอายุสามสิบปีแล้วนะครับสามสิบปีแล้วนะครับผมเอลเนนี่เนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่ปีสองพันสิบหกแล้วทุกคนสองพันสิบหกเยอะ เยอะมากๆนะครับลงเล่นให้กับเราไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านัดยิงไปสิบประตูนะฮะโหถือว่าโอเคนะครับถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับผมซึ่งเอลเนนี่นะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ให้พูดถึงประเด็นที่เพิ่งต่อสัญญาไว้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่า ผมเนี่ยนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมผมรักสโมสรแห่งนี้ผมรักแฟนบอลของเรามากๆและผมสัญญาว่าผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีเนี่ยเพื่อช่วยให้สโมสรเราเนี่ยอยู่ในจุดที่มันดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ผมมีความสุขมากๆกับทุกวันนี้นะครับผมโมยังบอกอีกว่านะครับผมไอการต่อสัญญาครั้งนี้นะฮะมันทำให้ผมภูมิใจมากๆที่ผมจะยังจะได้เป็นตัวแทนสโมสรแห่งนี้ต่อไปนะครับผมผมมาอยู่กับกับอาร์เซนอลเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับสปิริตและความสามัคคีของเราตอนนี้นะครับที่มีในทีมตอนนี้มันดีมากๆมันยอดเยี่ยมมากๆและผมก็มีความสุขมากๆนะครับที่ได้ต่อสัญญากับทีมออกไปนะฮะนั่นคือคำพูดจากเอลเนนี่ที่เพิ่งต่อสัญญาออกไปนะครับผม ทีนี้เรามาดูเอ่อ ข้อดีอ่าข้อดีกันก่อนกันแล้วกันนะครับว่าการต่อสัญญาเอลเนนี่เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างนะครับผม อย่างแรกนะฮะอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า พี่ๆคำเอ่ออาจจะมีคำถามกันมาบ้างว่าเฮ้ยต่อทำไมมันจะคุ้มหรือเปล่าแต่สำหรับผมมองว่าเอลเนนี่มีข้อดีอยู่เยอะนะครับข้อดีข้อแรกก็คือในเรื่องของความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว ความเป็นผู้นำห้องแต่งตัวนะครับคือ จะบอกว่าผู้นำเนี่ยคำว่าเป็นผู้นำเนี่ยมันเป็นได้หลายบริบทหลายรูปแบบนะครับซินเชนโก้ก็เป็นผู้นำในทีมนะครับจอร์จินโญ่ก็เป็นผู้นำในทีมกาเบรียลเชซุสก็เป็นปาเตก็เป็นชาก้าก็เป็น นะครับหลายคนมีเป็นเอ่อมีความมีความเป็นผู้นำในตัวเองนะครับผมจอร์จินโญ่จะเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์มีความเก๋านะฮะเชซุสนี่ก็มีความมีมีความเป็นแชมเปี้ยนอยู่ในตัวซินเชนโก้มีการปลุกใจโอเดกาก็เป็นกัปตันทีมตัวจริงนะครับผมเอลเนนี่เองเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงมากๆแต่ความเป็นผู้นำของเอลเนนี่เนี่ยคือการทำให้ทุกคนเห็น ทำให้ทุกคนเห็นก็คือความเป็นมืออาชีพนั่นเองนะฮะเอลเนนี่เนี่ยต้องผมสำหรับผมผมมองว่าเขาเป็นนักเตะ เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของทีมเราเลยนะที่มีความเป็นมืออาชีพมากๆเอลเนนี่เขาจะ ทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบเนี่ย ต่อให้กูเป็นสำรองก็ตามแต่เนี่ยกูไม่ค่อยจะลงเนี่ยกูยังต้องต้องทำงานหนักต่อไปทุกการฝึกซ้อมทุก session ในการฝึกซ้อมทุกครั้งที่ได้โอกาสจะเป็นลงลงมาสำรองแค่หนึ่งนาทีหรือว่าจะสิบวินาทีก็ตามแต่จะต้องวิ่งให้หนักทำเต็มที่เสมอนั่นคือสิ่งที่เอลเนนี่ทำให้ทุกคนเห็นและต้องบอกว่าตรงนี้มันสำคัญมากๆนะเพราะว่าทีมเรานะครับอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นทีมเด็กนะครับโอเคไอ้พวกเด็กตัวจริงเนี่ยอย่างซาก้าเอ็ดดี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับแต่บรรดาตัวสำรองเนี่ยนะครับตัวสำรองอย่างอาจจะเป็นเนลสันอาจจะเป็นสมิธโลเทียนี่ หรือใครก็ตามแต่ที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมาหรือว่าตัวสำรองขึ้นมาเนี่ยและอาจจะมีความคิดว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ลงวะเมื่อไหร่จะถึงโอกาสของเราวะรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยหรือเปล่าที่ต้องมานั่งรอแบบนี้แต่ว่าเอลเนนี่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงซุ้มซุ้มสำรองแล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบเป็นสำรองเนี่ยก็ต้องทำงานหนักนะต้องทำงานหนักต้องห้ามท้อนะซึ่งตรงนี้เอลเนนี่ทำให้เราเห็นกันมาตลอดตั้ง โหกี่ปีต่อกี่ปีแล้วอะอยู่กับทีมมาตลอดไม่ค่อยได้ลงไม่เป็นไรไม่เคยบ่นไม่มีปัญหาทุกครั้งที่ได้ลงก็ทำผลงานได้ดีทำงานหนักเสมอโอเคช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีแต่ปัจจุบันช่วงหลังผมมองว่าเขาเขาก็โอเคขึ้นนะโอเคขึ้นมากๆนะครับดังนั้นการที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองในเรื่องของการที่แบบแสดงออกให้ทุกคนเห็นเนี่ยว่าแบบ มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆเนี่ยผมว่าสิ่งเนี้ยสำคัญมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เอลเนนี่มีแล้วก็เป็นสิ่งที่ทีมเราชุดเนี้ยที่เป็นทีมกำลังโตเนี่ยควรจะมีประคองกันไปควรจะมีตัวอย่างควรจะมี role model ที่ดีที่เป็นมืออาชีพมากๆเนี่ยอยู่ในทีมสักคนหนึ่งซึ่งเอลเนนี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะแล้วก็การที่เขาได้อยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปีเนี่ยผมมองว่าดีมากๆนะครับผมอย่างที่สองนะครับผมอย่างที่สองก็คือผมมองว่าการต่อสัญญาครั้งนี้นะฮะมันเหมือนกับว่าเป็นการให้รางวัลเอลเนนี่ด้วยอย่างหนึ่งก็คือเอลเนนี่ อย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ว่าเขามีความเป็นมืออาชีพมากๆแล้วก็เดิมทีเนี่ยสัญญาของเขาจะหมดในช่วงจบฤดูกาลนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม ซึ่ง ทุกคนลองนึกดูว่าถ้าหากว่าจบฤดูกาลนี้และเอลเนนี่เนี่ยย้ายออกไปจากทีมมันจะมีความยากอยู่มากก็คือหนึ่งปีเนี้ยช่วงที่เหลือจนจนถึงปิดเทอมตอนนี้เลยตอนนี้ถึงปิดเทอมอ่ะเอลเนนี่เนี่ยอาจจะ ไม่ได้ลงสนามแล้วเพราะว่าเขามีการบาดเจ็บหนักดังนั้นถ้าหากว่าเขากลายเป็น free agent แล้วเอ่อโดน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 ปล่อยตัวออกไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้มีเรียกว่าไงเป็นเป็นความยากกับตัวเขาเองที่อาจจะแบบมีทีมมาติดต่อสนใจเพราะว่าฟอร์มก็ไม่ได้เห็นสภาพร่างกายก็เป็นที่กังวลดีไม่ดีอาจจะหมดสัญญาก่อนร่างกายหายเจ็บด้วยซ้ำซึ่ง สิ่งที่อาร์เซนอลทำก็คือเลือกที่จะต่อสัญญาเขาออกไปอีกหนึ่งปีหนึ่งก็คือเพื่อที่จะรักษาให้เขาเนี่ยหายจริงๆอย่างน้อยก็ยังอยู่ในทีมอาร์เซนอลที่มันมี เครื่องกายภาพที่ดีมีหมอที่ดีมีแพทย์ที่ดีทำให้มาทำให้ร่างกายมันดีที่สุดสองก็คือเพื่อที่จะอย่างน้อยๆเนี่ยยังได้อยู่ในทีมนะครับยังได้อยู่ในทีมสามารถที่จะ เติบเอ่อเป็นเป็นอะไหล่ให้กับทีมได้แล้วก็เพื่อที่จะสมมุติว่ามีโอกาสในฤดูกาลหน้าเป็นบอลถ้วยคาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพพอได้ลงบ้างพอได้โชว์ฟอร์มบ้างเนี่ยโอเคพอหมดพอหมดสัญญารอบหน้าเนี่ยก็อาจจะทำให้มันมันมีหลายทีมมากขึ้นที่มาสนใจเขาก็เป็นได้ซึ่งตรงนี้มันก็ดีกับตัวเอลเนนี่เองซึ่งผมก็จึงมองว่ามันเป็นเหมือนกับ เป็นเป็นรางวัลที่อาร์เซนอลทำให้เขาก็แล้วกัน นะครับผมกับเอลเนนี่นะ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าการต่อสัญญาเอลเนนี่เนี่ย มันจำเป็นมันจำเป็นก็คืออืม จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมมันก็ยังไม่ชัวร์ว่าเราจะได้ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าฤดูกาลหน้าเพราะว่ามันยังไม่จบฤดูกาลใช่ไหมแต่ว่าโอกาสมันสูงมากๆโอกาสมันสูงมากๆก็จริงนะครับ ซึ่งสมมุติว่าถ้าหากว่าเราได้ไปซึ่งมันก็มีโอกาสแหละนะในฤดูกาลหน้านะครับเราได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกจริงๆเนี่ยนะครับ ประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลยุโรปแชมเปี้ยนลีกมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ ซึ่งนักเตะที่เก่งๆในทีมหลายๆคนเนี่ยซาก้า สมิธโล เอ็ดดี้เนี่ยเก่งในลีกก็โอเคก็ก็ก็ดูเก่งจริงใช่ไหมแต่ว่าพอไปเจอแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขายังไม่เคยไปไปเล่นกันเลยนะ ดังนั้น การที่มีนักเตะที่มีประสบการณ์ในการเล่นแชมเปี้ยนลีกมาแล้วอยู่กับทีมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จำเป็น และเอลเนนี่เป็นหนึ่งในนั้นนะ เอลเนนี่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ก็ยังก็คือเป็นชุดที่ยังเล่นแชมเปี้ยนลีกอยู่ เขายิงบาร์เซโลนามาแล้วด้วยนะ ดังนั้นการให้ ให้คำแนะนำน้องๆในเรื่องของการที่จะแบบรับมือกับความกดดันในเรื่องของบอลยุโรปเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกอีกสิ่งหนึ่งที่เอลเนนี่ทำได้ดีก็เป็นได้ นะครับผมดังนั้นก็ผมมองว่ามันมีข้อดีเยอะข้อดีเยอะมากๆนะฮะปัจจุบันเอลเนนี่นะครับผมรับค่าเหนื่อยอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับและการต่อครั้งเนี้ยมันก็มันก็ไม่ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าแบบเอ้ยสัญญาไอ้ค่าเหนื่อยเนี่ยเพิ่มหรือหรือลดหรือเปล่าแต่ผมมองว่าต่อให้เพิ่มเป็น หกหมื่น เนี่ยผมก็ยังโอเคนะกับกับแบบกับนักเตะที่มันเป็นเป็นมืออาชีพขนาดนี้เนี่ยนะครับผมโอเคว่าส่วนตัวเขาเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โชว์ผลงานให้แฟนบอลเห็นในสนามมากมายแต่ว่าในสนามซ้อมในห้องแต่งตัวใน locker room ในหลังบ้านที่เราไม่เห็นกันเนี่ยคนแบบเนี้ยเอลเนนี่ร็อบโฮลดิ้งคนแบบเนี้ยเป็นคนเป็นเป็นนักเตะที่แม่งโคตรจำเป็นมากๆกับทีมตอนนี้เลยนะครับอย่างที่ได้บอกไปว่าทีมเราเป็นทีมที่เด็กกำลังโตมันยังมี gap ยังมีช่องว่างมีพื้นที่อีกเยอะให้พวกเขาพัฒนามากกว่านี้ในในอนาคตซึ่ง ประสบการณ์เป็นสิ่งที่จำเป็นและเอลเนนี่เป็นคนที่มีประสบการณ์ดังนั้นการที่มีอยู่ของเขาในทีมต่อไปอีกหนึ่งปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับผมนะครับผมผมพอใจมากๆจริงๆนะแล้วก็ยินดีกับแกมากๆที่ที่ได้ต่อสัญญาออกไปนะครับผมก็ก็หวังว่าจะหายเจ็บเร็วๆนะแล้วก็ในฤดูกาลหน้านั้นในคาราบาวครับใน เอฟ เอ ครับหรือว่าอะไรก็ตามแต่อาจจะได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เอาใจช่วยมากๆกับเอลเนนี่นะครับผมนักเตะที่เป็นมืออาชีพที่สุดคนหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับผมโอเคทุกคนล่ะนะครับคิดเห็นยังไงบ้างนะครับรู้สึกยังไงกับการต่อสัญญาบังเอลบ้างนะครับรู้สึกเห็นด้วยไหมหรือไม่เห็นด้วยเพราะอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับผมโอเคนะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ